แฟนๆ หัวจะปวด นางเอกดังถูกเซ็นเซอร์ออกสื่อ เหตุชุดหวิวเกินไป อีกหนึ่งนางเอกดาวรุ่งกำลังมาแรงมากๆในวงการบันเทิงจีน สำหรับเถียนซีเว่ย หรือ ลี่เว่ย สาวสวยหน้าหวานที่โด่งดังจากซีรีส์ป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่น ด้วยความสวยที่สาวเถียนซีเว่ยมีดวงตาสดใสและหน้าตาที่น่ารักน่าหยิก มีความจะมุกมิกในตัว ทำให้แฟนๆ ได้ตั้งฉายาเธอว่านางฟ้าแห่งรักแรก เป็นฉายาที่เหมาะสมกับเธอจริงๆ แต่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับงงตาแตกกับภาพเถียนซีเว่ยออกงาน จี ที โหมด งานประจำปีของนิตยสาร จี คิว แต่ติดปัญหาเรื่องชุดที่ถูกเซ็นเซอร์ไม่ให้ใส่ชุดโป๊ะๆ โชว์หน้าอกหน้าใจ ทำให้ชุดราตรีที่เธอได้สปอยไว้ต้องถูกเปลี่ยนทั้งหมด ทำให้งานนี้แฟนๆ ได้เห็นเถียนซีเว่ยต้องเปลี่ยนถึงสามชุดเลยทีเดียว